วางน้ำไว้ห่างๆ แม่มันเดินรอบๆ ไอ้ตรงเนี้ย จะได้ไม่เหยียบน้ำ นี่ ได้แม่มาสีเทาเหมือนแม่ นี่ ได้ลูกไก่เทาตั้งหลายตัวเลย แอบส่องอะไรนี่ ถ้าลูกไก่อยากเข้าไปกินก็เข้าไปกิน ถ้าไม่อยากกินแล้วก็ออกมาอยู่กับแม่ข้างนอกนี่ก็ได้ นะ แม่ก็อยู่ข้างนอกพอ ทำหน้าที่ระวังความปลอดภัย ดู ยังจะมากัด ลูกไก่ขนอ่อนเราอีก นะ ลูกไก่ขนอ่อน อยากกินอาหาร แต่อย่าให้แม่ไก่มานะ ไอ้สองตัวนี้โดนดีแน่นอน ดูบางตัวก็ออกมาอยู่กับแม่ข้างนอกเนี่ย ดูแม่ไก่เรียกทีเดียวออกไปเต็มเลย ให้แม่ไก่ช่วยเฝ้าไปก่อน อาบแดดกันแล้ว ไก่ชอบอาบแดด ดูนี่ อาบแดดแล้วก็นอน ตัวนี้อยู่ข้างบน <laughs> ดูตัวนู้น อ้าว ลุกแล้วอ่ะ
เด็ก สาย
โอเค
ทับแล้วเร็วๆ